แผนการของอัลลอฮฺนั้นย่อมสวยงามเสมอ อย่าเพิ่งกังวลไป แม้ชีวิตไม่ได้เดินไปตามแผนที่วางไว้ ขอให้เชื่อสุดหัวใจ ว่าแผนการของอัลลอฮฺนั้นสวยงามและแยบยลเสมอ อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานความว่า และพวกเขาได้วางแผน และอัลลอฮ์ก็ทรงวางแผนด้วย และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงวางแผนที่ดีเยี่ยม ซูเราะห์อาลอิมรอนอายะที่ 54 ดังนั้นไม่ว่าจะเจอเรื่องราวหนักหนาเพียงใด ขอจงอดทนอดทนและอดทน เพราะบั้นปลายความอดทนนั้นสวยงามเสมอ อัลลอฮ์ทรงโองการว่า ดังนั้นการอดทนเป็นสิ่งที่ดี ซูเราะห์ยูซุฟอายะที่ 18 เนื้อหาบทความ พิมมารา อัลฮัมดุลิลละห์กับทุกๆบททดสอบที่เข้ามาในชีวิต เราทำหน้าที่ของเรา อัลลอฮ์จะทรงทำหน้าที่ของพระองค์ เราวางแผนชีวิตดุอาและเดินตามแผนนั้น จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับพระองค์ ขออัลลอฮ์เมตตาให้เราเป็นผู้ศรัทธาที่มั่นคง ไม่ว่าแผนการของพระองค์จะเป็นเช่นไรก็ตาม อามีน